เจ้ารับทรัพย์รอดแล้ว จ๊ะ นงผณีเปิดยอดค่าใช้จ่ายหลักแสน หลังช่วยสุนัขจร วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวโซเชียลแห่เข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมาก หลังจากที่นักร้องสาวใจบุญจ๊ะ นงผณีมหาดไทยที่ก่อนหน้าเหลือสุนัขจรที่ถูกรถชนมารักษาพยาบาล พร้อมตั้งชื่อว่าเจ้ารับทรัพย์ ซึ่งหลังจากที่เจ้ารับทรัพย์รักษาตัวมานาน ยี่สิบเจ็ด วัน ในที่สุดก็จ๊ะ นงผณีได้โพสต์คลิปบรรยากาศตอนที่ไปรับเจ้ารับทรัพย์ก่อนจะเคลียร์ค่าใช้จ่ายทุกอย่างเป็นจำนวนเงินทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นหกร้อยห้า พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นมารับน้องรับทรัพย์แล้วโอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจ๊ะ นงผณีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมาจรก็มีหัวใจโดยในคลิปจ๊ะได้บรรยายว่าทุกคนเป็นหมาจรจัดที่อยู่ข้างถนนแล้วโดนรถชนที่จะรับรักษาไว้วันนี้เรามารับน้องกลับบ้านจริงๆไม่ใช่วันนี้หรอกรักษามาแล้ว ยี่สิบเจ็ด วันด้วยกันก็มีผ่าตัดขาหน้าตอนนี้ขาหน้าเดินได้แล้วเหลือแต่ขาหลังแต่ไม่เป็นไรเราจัดวิวน้องกำลังงงๆด้วยเพราะว่ามันคืออะไรไม่เดินหน้าด้วยเดินถอยหลังอย่างเดียว ตอนนี้ก็มาหลายคนก็ถามว่าเท่าไหร่อาจดูเอาเองว่าเท่าไหร่เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะสุดท้ายนี้แม่ขอให้รับทรัพย์ไปเจอแต่สิ่งดีๆหลังจากที่จ๊ะ นงผณีโพสต์คลิปนี้ออกไปก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความชื่นชมเป็นจำนวนนงผณีเกิดเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นชาวอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองเป็นบุตรีของประดิษฐ์และจำเนียนมหาทอาสยามจะโด่งดังเป็นที่รู้จักหลังจากคลิปเพลงคันหูโพสต์ใน ยูทูบ ทำให้ชื่อของเธอก็เป็นที่รู้จักในชั่วข้ามคืน ดังกล่าวมีเนื้อหาที่ล่อแหลมและมีท่าเต้นที่ยั่วยวนจนได้ฉายาว่าจ๊ะคันหูพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จ๊ะได้เซ็นสัญญาเป็นนักร้องและมีซิงเกิลแรกที่มีชื่อว่านิสัยฉันเปลี่ยนตามสันดานเธอจ๊ะอาสยามจบการศึกษาคณะบริหารธุรกิจสาเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิวิทยาเขตสุพรรณบุรีด้วยเกรดเฉลี่ยในเดือนมิถุนายนพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะได้เซ็นสัญญากับค่ายอาสยามในสังกัด อาร์ เอส หลังจากที่ค่ายและออกอัลบั้มเดี่ยวทั้งหมดหนึ่งอัลบั้มก่อนที่จะหมดสัญญาลงเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นจึงเป็นจ๊ะอาสยามหรือจ๊ะ นงผณีมหาไทยเกิดวันที่ หก พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นชาวจังหวัดอ่างทองและจำเนียนมหาไทยผลงานจ๊ะอาสยามโด่งดังเป็นที่รู้จักหลังจากคลิปเพลงคันหูโพสต์ใน ยูทูบ ทำให้ชื่อของเธอก็เป็นที่รู้จักในเนื่องจากคลิปเพลงดังกล่าวมีเนื้อหาที่ล่อแหลมและมีท่าเต้นที่ยั่วยวนจนได้ฉายาว่าจ๊ะคันหูจนโด่งดังมีชื่อเสียงจากคลิปดังจนในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จ๊ะได้เซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัดอาสยามและมีซิงเกิลแรกที่มีชื่อว่านิสัยฉันเปลี่ยนตามสัน